อู้บะไลคือไงแท้บะไลหมอมวย
ที่หมูขา อาจิหมูน้อย
ไรคือกวางให้ลูก จะเป็นนางงามเขาบ่นี่
อาจิหมูน้อย
หมอไหลหมอมวยตัวนี้
หนูสวยคือเก่านะลูกเนาะ
ยิ้ม ยิ้มหวานค่ะลูก
หนูสวยคือเก่า
ยิ้มหวานค่ะ
เอาหนูเตรียมอะไรให้ซีรีส์
เอาไปลงในหอเลยค่ะ
เอาอยู่ในนี่บ่มีบ่
ยิ้มหวาน
เออแล้วแคปเอา
ยิ้มหวานค่ะ
โอ้มันมันเฮ็ดแนวกินอยู่มันกลัว
พูดให้ฟังสิวันนี้มีมีเรื่องอะไรพูดให้พ่อฟังพูดให้ฟังเร็วๆตุตะ
มันต้มจืดมันต้มจืด มันต้มจืดในครัว
เอาอันใส่รหัสให้แน่นี่รหัสไหน
สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า
พูดให้ฟังหน่อยแล้ว
นาริตาคนสวยของป้า
หามาจนมาเบิดบักหลายแล้วติเออ มาขายไว้
หนูจ๋าจะจำรหัสเจ้าได้บ่ล่ะเนี่ย
หืม
ไอ้ข้าวนะจุดเลยบ่
เขียนไว้อยู่
อย่าให้หายเด้อเพราะมันเข้าไปได้อีกเลย
ที่ในกล่องเอาไว้ในตู้ยางดีลืมเข้า
ลืมแล้วลืมเลยไอ้ข้าวนะ
เออ หอยฝรั่งเศสกับฝรั่งวะ
เฮ้ย
อันนี้ตาสุดน่ะนะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นี่ตาสุดเจ้าน่ะไม่ใหญ่นี่ตา
ยะจะอีหยัง
พ่อ
เรียนอีหยังเรียนอีหยัง
พ่อจือลืออยู่ทางหลังให้พ่อมึงแน่
ที่หนู
มาไล่ทั้งหลังเลย
ข้อคือแม่
ข้อหันเนี่ยคนมีวาสนา
มาไล่ทั้งหลังเฮ็ดจือลืออยู่ดิ
ข้อเป็นปองบ่นั่นข้อปองบ่ไหนดูโชว์
ป่องโพดพ่อป่อง
เนาะข้อปองมึงส่งกับคือปองอยู่
แต่ว่าทางหลังจือลืออยู่
เอาไปโทรศัพท์ฉันเด็
คอป้อง
พ่อก็ป่องคือแม่มันบ่
เบิ่งทาพนังทาข้างค่ะ
หงายบึ้มบ่
หนังพอดี
บ่แม่มัน
ขับไปเรื่อยใหญ่เจ้า
ข้างหลังมันเป็นผาอยู่
เออไงชวนหน่อยนะ
แม่เรียนหนูจนหนูแล้วบัดนี้
เอาเอาเอา
แม่หนูไปแล้ว
ตัวตานี่นมใคร
กล้า
นาริตะนมใคร
ลมเสียใจกันเอา
เอานี่เอา
อืมอืม
ลามันแล้วนะแค่นี้กินเอามาแรกเนาะหนูมาน้ำป่าอยู่บ่ลูก
เวลาเจะอันอัพ YouTube มันเป็นสีใดมันเป็นสีม่วงๆบ่
แมน
เป็นแนวนั้น
มันเป็นสีอ่อนออก
ไอโฟนอย่างยี่สิบสองบ่
ไอโฟนสิบสอง
คือบ่เหลื่อมบ่คือขายคือไทยได้เสือเนาะ
บ่เดะมันเป็นอันนั้นอยู่เดะ
บ่แต่ว่าของห้องเหลื่อมจะลงเพจไปขาวๆอากาศนะ
ขาวคือกันได้ลำเถื่อ
บ่
อืมเป็นยังไงล่ะออกหลอกเป็นยังไงล่ะ
ตุยหยา ตุยหยา
ปวดคอมันหนอกคอมัน
ไอ้รุ่นไปหน้าโอ้บ่เห็นหอนแม่มันแต่ก็ก็ไปตากแอร์เด้
ไปหน้าไปหน้า โอ้พ่อแมนมันมันวานกาอยู่นี่แมนไปหน้า
โอกาบ่
มันมันมันไปอยู่ไหมแม่
นาริตา
หาน้ำปลาได้เดี๋ยวนี้
มันไปเว้า
นาริตาเอา
มันเว้าสู่แม่นฟังว่าเขาพากัน
เอา
ไปหาป้าเร็ว
คือนางอยู่ผู้เดียววะนี่พอนี้จากเว้ยนั่งสวยๆอยู่คนเดียว
อีหนู นางโหลดหนูจังแข็งแรง แต่ว่ายังไงหลังทวน อ่า อ่ายังไงหลังทวนเด้อ
เอ้าหวีใครหวีผมใคร
ยังไงหลังทวนเด้อ
หวีผมไม่ดูสิ
อืมอะไรทั้งหลัง
เอาหวี ฝนเศร้าแล้ว
ทั้งหลัง
ฝนเศร้าแล้ว
เออไอ้หนูไอ้หนูไปต้มจืดหนู
เข้าไป หรือหยดไปซื้อ
เหลือนิดนึงลิ้นอยู่
เฮ็ด หนูเห็นไปต้มจืด
ก็ตัวอยู่ดอกตัวเหนือตัวนี้
ไปต้มจืด ไปเฮ็ดไปต้มจืด
ลาเนี่ยก่อนล่ะ
สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า
จุจ้ะ
เฮ็ดหยัง
โอ้จะ
ดึงเอาคลิปบอก
อืม
หน่วยไทยเพื่อน
เธอจะกินหน้าเย็นเนาะ
มันบ่มีหยังลงแหม
เมื่อนี้เมื่อนี้พอลงซีหาคลิปละ
บ้านเพจฉันก็ถือกันปิดรายได้
เอาคือเปลี่ยน
สูเจ็ดมื้อ.